อ๋อเครื่องเตี้ยวนี่บ่ที่สุด
สลามากุล สลามสลามาลกิน เอาอย่างไร
สิ้นทองอ่างมีบ่ครับ
บ่ ครีม
สิ้น
โอ้บ่มีครับ
บ่
นั่น
สิ้นทองอ่างบ่อีสุซีสุ
ครับถ้าสิ้นมันจะเป็นของพวกอะไรใหม่
โอ้สิ้นมันต้องเป็นอะไรใหม่นะครับ
ครับเป็นร้านขายของใหม่ของ พวกซิน สลามาลกุล
แม่นครับมันต้องเอาตัวอย่างมากแล้ว
เอาไว้จังไหนน้ำมันมันน้อยบ่นาย โอ้ย
ตัวนี้นะครับ
อ๋อเอาเอาสายใส่อ๋อเดี๋ยววันนี้จะมาสเปเดแฮะสเปเดแฮะ ดับเบิลยู โอ หก ดี นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบแรง นะฮะ อันนี้ลูกค้ามาจำไว้แล้วล่ะนะฮะ ลูกค้ามัดจำไว้แล้วคือตัวนี้เครื่องตัวนี้มาจาก ขอนแก่นนะฮะแต่ลูกค้าบอกขอปั๊มลมนะครับก็เลยจัดปั๊มลมให้ ลูกค้านะครับคือเปลี่ยนออกจากรถ คัน มาจาก
ครับผม
นครสวรรค์นะฮะนี่ฝาหน้า ปั๊มลมนะฮะแล้วก็ท่อตัวนี้ นี่ปั๊มลมแท้นะฮะ ตรงรุ่นนะฮะ คือปั๊มลมพวกนี้เขาหาซื้อหาซื้อยากอยู่นะไม่ค่อยมีนะปั๊มลมฝาหน้าแบบนี้ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะฮะ อยู่หน้า ของโมเล่เลย พอแล้วนะ ยัก พอแล้ว เอาแนวคีบเอาเลย แต่แต่ก็ติด เครื่องพวกนี้ เครื่องพวกนี้เนี่ย ล้อหมุนก็ติด พวกนี้บ่มีแบตก็ติด นี่มาเลย อืม เอานี่ออกเลยนี่ มันไม่ได้ขี้ดินนี่นะ ไม่ใส่ครับนคร
นครพนม
บ่ โอ้โยมเพื่ออะไรครับ
ท่าอุเทนครับ
โอ้ถ่าอุเทน ลูกชายแม่กำกี คีบเลยคีบเลย จับเลยเวียงเลย
บ่
มีน้ำมันเครื่องมัน
ร้านมีเลย
มา เอา ฮะ เดี๋ยวนี่เอาอยู่นี่ก็ใส่ก็ได้เลย ไป เปิดสายแล้วก็มาใส่เอานี่สีดใส่เลยนี่ สลามกูลสลามกูลไปเปิดน้ำเลยนี่เอานี่สีดใส่เลย ฮะ ไปเปิดน้ำเลย เปิดน้ำนี่ใส่นี่ มันมีอันไอ้กี่ มันมีไอ้กี่อัน เติมน้ำเลยเคยเติมน้ำเลยเนี่ยเพิ่นเห็นท่อนี่แล้วนี่ เนี่ยท่อนี่มันมันมันเป็นท่อหายใจด้วยนี่ ห้ามเติมเลยห้ามเติมใช่นั้นเลยเดี๋ยวเห็น ที่จีเติมใส่เนาะเต็มมาหญ้าเลยน้ำมันเต็มท้องอ่างหมดไหม โอ้ ท่อหายใจเพิ่นก็เห็นอันนี้แล้วเพิ่นกันอะนะมันมันอยู่กับอันเดียวกันกับคอน้ำเนาะพวกนี้เนาะท่อหายใจนี่ พวกเนี้ย เติมใส่ สามสี่ปีที่แล้วจะเอาไปส่งให้ลูกค้า
เป็นท้อง
ไปรื้อเว้ยเด้อ คือบ่บอกกันก่อนวะ โอ้
ตีนนี่เลย ตีนนี่เลย
<laughs> บ่บอกกันก่อนโอ้ตายตายตาย
สาม ซุ่ม
เฮ้ยมันตันบ่ไง
ไม่ได้ถอดสายลมนะ
แม่นครับ
ไม่ออก
โอ้ย โอ้เสียงลุงคือแปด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 ดีแล้ววะ โอ้ เราก็ดับแม่
ขึ้นรถครับ
ขับขึ้นรถเลยจ้อย ผมก็ใส่คือกันคันนี้ใส่วะ
ดับเบิลยู โอนี่ครับ
เอาไปจอดแมน สุกสองคนก็ติดลงค้อยปล่อยเกียร์ให้ล้อหมุนงานพวกเครื่องเลยเขาเนี่ย
เอาล้อหมุนดิ
ใส่มาเกือบสิบปีแล้วตัวนะ
เครื่องเก่ามัน
เดี๋ยวนี้ควันขาดแล้ว
เจ โอ บัดนี้ผมเอาเครื่องเก่าไปสร้างบ้านนอกเขาสอมบ่เป็นว่าหันนี่มุนอาญะเลยเครื่องผมเจ
เจโอ
โอ ห้านะครับ
เห็นหลายเจ้าอยู่บางคนบ่มีเงินจะซื้อ อี เอช เจ็ดร้อยใส่แล้ว <laughs> เจโอนี่
ครับ เครื่องเอาไปแล้วเทื่อมันจะเฮ็ดเครื่องอ่ะนะเฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังมันก็สิยากอีก
ครับ แต่ตรงนี้ใส่ทนครับเครื่องมันนี้
ครับสร้างซ่อม
เครื่องรวมก็ยังใช้งานได้ดีๆอยู่เลยเครื่องรวมๆเลย
สร้างก็
ยังแห้งอยู่
ซ่อมบ่ถึงอ่ะนะสร้างมาอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนะสองสามเจ้าได้เฮ็ดให้ผมมุนอาญะเลย
อืม โอ้ตัวนี้ต้อง ต้องสร้างแบบ สร้างพอแล้วเอาโลกบ้างยัง ฮะ ไอ้จอดพูดได้ครับ เดินหน้าไปอีกหน่อยก็ได้ครับ อ่ะอันนี้ลูกค้าเขามามัดจำไว้ตั้งนานแล้วนะฮะเครื่องตัวนี้ สวยนะฮะเครื่อง ดับเบิลยู โอ ตรงนี้ผมว่ามัน ตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวไม่ใหญ่แต่ มันยาวนะฮะหกสูบตระกูลเดียวกันกับพวก ดับเบิลยู โอ หก หก ดี เอ้ยพวก สี่ ดี นะฮะ พวก สี่ ดี ตัวนี้ปั๊ม power จะมีให้มา เนี่ย ปั๊ม power เอาไปเปลี่ยน เจ โอ เจ็ด ออกครับ เพราะว่า เจ โอ เจ็ด เนี่ย จะไม่ค่อย ช่างจะไม่ไม่ถึงจริงๆมันจะยากนะ อ่ะเดี๋ยวยกขึ้นรถครับ ยกขึ้นรถ เอาอย่างเสียบเสียบไว้นะเดี๋ยว ขี่เกี่ยมขี่ใส่ อ่ะยังมีนะฮะยังมีอยู่ตัวสองตัวนี่แหละนะฮะ หก อี หก ดี นะฮะใครหาอยู่ก็ลองเอามาดูนะฮะเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์เราราคารับประกัน จะหนึ่งเดือนนะครับถ้าราคาไม่รับประกันก็ลองมาคุยกันนะฮะ ว่าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนเดี๋ยวจัดให้ครับสำหรับ เครื่องยนต์นะฮะ นานๆออกทีนะฮะแต่รถนี่ขายดีอยู่ นะแต่เครื่องยนต์เนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ช่วงนี้คนไม่ค่อยมีกำลังซ่อมเท่าไหร่ นะฮะไม่แต่ก็ ขายอย่างเดียวพังก็ขาย ก็เสร็จแล้วไหน อุ้มขึ้นเลยไปยังมือยังก็อะไรนี่ดิ ตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งสั้น ตัวนี้ตัวนี้สั้นตัวนี้ยาว เอาอีก ปล่อยเลยนายปล่อยปล่อยอันหนึ่งเลย มันหัดไอ้ท่อแป๊บวะ เออบ่ได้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 เออได้บ่ได้
ขึ้นเลย
โอ้วางง่าย วางยากอยู่แล้วเนี่ยเอาไปไปไป